สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube นะครับ สวัสดียามเช้านะ วันนี้ก็พาพี่น้องมาดูน้ำนะครับ น้ำเข้าสระนะครับ เดี๋ยวพามาดูว่าน้ำไหลแรงไหมนะ แค่คืนเดียวนะครับ ตกแค่คืนเดียวนะเนี่ย น้ำแดงเลยอะโอ้ไหลแรงนะครับ พี่น้องนะโอ้
พี่น้องครับน้ำท่วมหัว
น้ำท่วมหัวเลยเหรอลูก
ท่วมบันไดนะครับ
โอ้จะหวานได้ไหมเนี่ย
โอ้ทำไมมันแรงกว่าเดิมวะโอ้นี่ไงหนูต้องไม่หวาน
จะหวานได้ไหมเนี่ย
โอ้โหไม่หวานไม่ได้แล้วขัน
นี่น้ำมันลึก
หวานปุ๊บดึงปั๊บ
แผลไปไปเลยนะน่ะ
หวานปุ๊บดึงปั๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อหนูร้องว่าแล้ว
พ่อหนูหวานตรงไหนกล้อง
ตรงนี้แหละที่ได้ประมาณ
เนี่ยน้ำเบา
ตรงนี้แหละ
หวานหน้าน้ำโอ้โหบ้าเฮ้ยคืนเดียวนะเนี่ย
นี่แหละคืนเดียวอะไอ้สัตว์หมาก็ที่ขุด
โอ้ ไอ้หมา
เฮ้ย
โห น้ำแรงแล้วลุงเนาะ
ๆ ตกทางสมอทอดนะ
เหรอ
เออเขาว่าน้ำท่วมแถวสมอทอดอะ
โอ้โห ข้ามฝ่ายแล้วยัง ข้ามฝ่ายยัง ข้ามแล้ว ข้ามฝ่ายแล้วลุงว่าข้ามฝ่ายนะพี่น้องนะ ไอ้โง่ใครอะไอ้โง่ใคร ก่อนนะ
ไหนเราไหนวะเนี่ยมามามา
ไอ้ไว้เอ้ยหูแสดงว่าน้ำแรงอะ
โหแหลงอะเต็มนู่นนะข้ามฝ่ายแล้วนะ
ไหนไปดูดิ
ไปดูดิ
ข้ามสายตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
ขันลองร้องหว่านนี่ตรงน้ำเบาๆตรงฝั่งนี้ดิ อุ้ยโอ้ลื่น
ข้ามสายแล้วอย่าไปว่านะทางนี้เลยนะครับ
ฮะ
มาป่าป่าทางนั้นเลยตรงเนี้ยเนี่ย
เอาเลย เอาเลย น้ำมันเบากว่าเขาตรงเนี้ยเอาหว่านเลย
แต่ทางนี้น้ำลึกจะไปว่ะ
ครับผมครับอู้เอ็งทำไมไม่หว่านแล้ว
ทำไมไม่ขึ้นเห็นนะ
โอ้โห พี่น้องน้ำไหลข้ามฝ่ายแล้ว
พาดคอบ้านที่พันคอตายเลย
นี่นี่เอ็งเห็นไหมนะบุบบับบุบบับกล้องอย่าไป
อย่าว่าตรงนี้น้ำ
กล้องอย่าไป เห็นไหมเห็นบุบบับบุบบับเลยไหม
ตีนมันลื่นนะ
น้ำลึกด้วยแม่งว่าจะไม่เปียกนะเนี่ย
งวมไปก็นั่นเลย
ว่าจะไม่เปียกนะเนี่ย
มีสาย
โอ้วันเดียว นู่นนะน้ำอ่ะอาดลาดเลยบัดนี้
ถ้าใครถ้าใครมัดเขาอย่างนี้ก็ไม่รู้นะ แต่จะรู้ชิบหาย
เฮ้ย พี่มัดแบบนี้พี่ได้ปลาช่อนนะเนี่ยเฮ้ย
พ่อหนูได้ปลาชะโดตัวเนี้ยสองตัว
เฮ้ย
ตัวใหญ่หลุดไปเลย
จะนอนดึงออกดิ
ไหน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
พ่อหนูได้ปากกาไงเมื่อเช้าอะ
ใช่ปลากาย
เอ้า
เนี่ยตรงเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเราคนมัดไว้ไม่ใช่หรอก
ฮะ
นั่นน่ะดึงออกดิก่อน
มัดเลย
ไม้ไม้
ร้อยพ่อหนูวัดร้อยพ่อหนูมัดไว้ แหมันขาด
เนี่ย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 
ยังไงนะ
นี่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 ตรงนี้
เอา
แหมันขาดร้อยพ่อหนูวัดไว้
มันบานเลยเนาะ
เมื่อเช้า
นี่กล้องอย่างไรกล้อง
กองอย่าเพิ่งไป
เอาบานๆนะ
เอ๊ะ
บ้านตรงริมอะ
เออ มันทำไมอยู่ตรงริมริมอย่างงี้วะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหมน้ำมันวันเนี่ยนั่นน่ะปลาทั้งนั้นเลยนะ เห็นไหมนั่นน่ะปลาทั้งนั้นเลย
มาตรงนั้น
ปลาหรือน้ำเข้าท่อนี้
ปลาลูก
ปลา
นั่นน่ะขัน จวกไปทางหน้านู่นเลย
จวกไปเลยจวกไป
ตรงไหน
หน้าวานไปชายน้ำนู่นเลย
ตัวใหญ่
เออ นู่นน่ะที่ปลาขึ้นนู่นน่ะ
อุ้ย
ฮึม
ชุด
เฮ้ย ไก่พูด
ลงไปลงไป น้ำลึกน้ำลึก น้ำลึกเบาๆ
ไปไวๆไปไวๆจังแห่ไหมน่ะโหปลาโดดเลย
อุ้ยปลาโดด เขาตายแล้วครับ
เจอไหม
ไหนวะ
นู่นเหอะข้างหน้าข้างหน้าอีก ไปอีกหน่อยนึง
เป็นไงเป็นยังไง
เนี่ย
เออ
บายแบงค์นายอีกปลากัดปลากัดเชือก
ปลากันปลากระเจียว เจอไหม ไม่เจอปล่อยมันเดี๋ยวเบ็ดมาเกาะน้ำลึกขึ้นมา
ไอชื่อน้ำลึกยิบหาย
โอ้โหน่ะปลาโดนแห่ด้วย ปลาเข้าเต็มแห่เลย
บอกให้หวานใกล้ๆเสือกหวานไกล
โอ้โห ดีนะ ถ้าเองหว่านตรงนู้นนะเอาไม่ทันเลยลงน้ำลึกไปหมดเลยนะแห่ นี่น้ำนี่ยังเบานะ ไม่แรงเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาอันนั้นมาเกาะเอา
ก็ดี
อันตราย
ก็ดี
เฮ้ยแล้วอันนี้ใครเนี่ยใช่ไหม
เดี๋ยวเบ็ด ฮะ เออปลาโจร
มีด้วย
ฮะ พี่ว่าจะหว่านให้อีกนะเมื่อกี้เนี่ย
ติดฟ้า
โอ้โหปลาติดเต็มเลย ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไปเอาเบ็ดมาเกาะขึ้นไป
ลงลงทางนี้
นี่มาดูใหม่ก่อน
นี่ลงทางนี้
นี่
ลงทางนี้แหละ ลงทางนั้นแหละ ตรงนั้นเลย
ที่เดิมเรานั่นแหละ
ลงมาเลย
แต่น้ำลึกนะดำถึงหรือ
ถึงดิ
ดำไม่ไหวก็ไม่ต้องลงนะ เดี๋ยวเอาไม้เกาะเอา
นักประดาน้ำครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นปลาขึ้นไหมตรงนี้
ไหนมันอยู่ตรงไหนบอกสิ
นั่นแหละกระชายน้ำนั่นแหละ
นู่นน่ะตรงฟองนะตรงฟองน่ะ
น่ะตรงฟองที่ไอ้กล้องชี้น่ะ
ตรงฟองนั่นแหละ ตรงน้ำวันๆนั่นแหละ
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
ตรงนั้นเลย
เพราะว่าตีนแหหนูมาทางนี้
ตรงไหนนะ
นั่นแหละ ตรงฟองนั่นแหละ
ตรงฟองอ่ะดำลงไป
มองไหนมองเนี่ย
ซ้ายมือ
สายมือฟองซ้ายฟองซ้ายนั่นแหละ
เออนั่นแหละตรงที่ชี้นั่นแหละดามลงไปเลย
สุดยอดครับ นักประดาน้ำ
เจอไหม
ไปเจอเฮียเลย
ไม่เจอที่อะไรเลยกระเถิบไปอีก
ไหนลองตรงนี้หน่อย
ไม่ตรงนั้นไม่เจอหรอกนะมันพัดไปนู่นข้างหลังนู่น
ลองลองตรงนี้
อยู่ข้างหลัง โอ้โห น้ำยาเน่านั่นน่ะ
โอ้มันปลากายขึ้น
ดำไปได้ไง
ไม่เจอเฮียสักอย่าง
โอ้โห ไม่ดำไปข้างหลังอ่ะอู้
วันนี้ป่าขึ้นเนี่ย นี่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 น้ำมันวันเลยครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ย ปีนี้สงสัย
หนูว่าปลาแล้ว
ปลาเยอะมากเลยนะเด้อใครอยากมาหาปลามาหาเอาเลยเด้อครับตำบลวังพิกุลนะมาหาเอาโหลดปลา
ปลาขึ้นแล้ว
โอเคพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ผมไปเอาเบ็ดมา ดึงเบ็ดไอ้ยดึงข่ายให้น้องก่อนแหให้น้องก่อนสวัสดีครับ
จระเข้